สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้นะคะนาเก็บภาพบรรยากาศ ตอนที่นาลูกชายแล้วก็มะหมานะคะกำลังไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวนะให้ทุกคนดูบรรยากาศค่ะ แล้วก็ดูผลงานของลูกชายแล้วก็มะหมานะคะ ลงไปเหยียบข้าว ลงไปเหยียบต้นข้าว ซึ่งคุณตาไม่รู้นะคะ ถ้าคุณตารู้นี่เราสิหายเอาดิ เดี๋ยวนาเล่าให้ฟังว่า นี่คือครั้งแรกที่นารู้สึกว่านาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินได้สวยมาก เมื่อกี้กิกกี้เดินผ่านนะคะ เป็นสิ่งที่นาควบคุมไม่ได้เนาะ หลายๆครั้งที่เวลาที่นาตั้งกล้องที่จะถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมีลูกเอยมะหมาเอยมาคอยกวน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติดี ทุกคนดูสิคะว่ามันสวยขนาดไหน นายังรู้สึกแบบว่าโหมันสวยมาก ความจริงแล้วนะเพิ่งมารู้ว่าการถ่ายรูปสวยๆเนี่ยมันมีจังหวะ มันมีเวลา เหมือนกับพระอาทิตย์ตกดินในวันนี้ในครั้งนี้ที่นาถ่าย คือก่อนหน้านั้นนาถ่ายหลายรูปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่สวย นาเพิ่งมารู้ว่าเออมันมีจังหวะ แล้วก็สถานที่นั้นๆมันจะมีแบบแสงผ่านมาตรงนั้นตรงนี้นาเพิ่งรู้ค่ะทุกคน คือสวยมาก นาเห็นนายังบอกว่าโอ้โหสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คือวันนี้นะทำภารกิจที่บ้านเสร็จไวแล้วก็ก็เลยพาลูกชายลงมานั่งเล่นอะไรเงี้ย เปลี่ยนบรรยากาศบ้างปกติอยู่แต่ในบ้านค่ะ พอลงมาวันนี้คือสมใจมาก สวยมาก ทุกคนเห็นว่ายังไงคะ